พี่เกดขาเคยได้ยินหลวงตาบอกว่าสวดแล้วจะเป็นการเร่งกรรมแล้วแบบนี้จะดีขึ้นไหมคะ คำตอบในสไตล์แม่พริกของพี่เกดนะคะพี่เกดว่ายังไงก็ดีขึ้นค่ะเพราะพฤติกรรมที่เรามานั่งสวดมนต์นะคะมานั่งบันทึกบุญมาต่อคลื่นบุญเนี่ยมันก็คือได้สร้างกรรมใหม่ๆที่เป็นกรรมที่ก่อให้เกิดกุศลและกลายเป็นบุญเข้ามาหนุนนำชีวิตของตัวเราค่ะคราวนี้เรากลับมาตรงนี้ก่อนแต่ช้าแต่มาฟังตรงนี้กันก่อนเนาะสวดแล้วจะเป็นการเร่งกรรมเราอาจจะตีความหมายว่าถ้าไม่สวดก็ไม่ต้องเร่งกรรมเดี๋ยวค่อยๆให้มันเกิดขึ้นมาก็ได้อย่างนั้นหรือเปล่าคะไม่ได้การการไม่สวดเนี่ยจะไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เราทำเรื่องไม่ดีเอาไว้จะไม่ผลิตผลมาให้เราเสวยนะคะตอนนี้มันต้องมาตีความอย่างนี้ก่อนสวดแล้วมันเป็นการเร่งกรรมถ้าไม่สวดก็ไม่ได้เร่งกรรมแต่ก็ไม่ได้แปลว่ากรรมเหล่านั้นจะไม่ผลิตผลมาให้เราเสวยไม่ได้แปลว่าเราจะต้องหมดเงินหมดหนี้ถูกโกงคือมันจะต้องมาเจอในแจ็คพอตโปรโมชั่นรูปแบบไหนรูปรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งให้เราต้องรู้สึกแบบเศร้าใจเสียใจทุกข์ใจเครียดกังวลอะไรแบบนี้นะคะกรรมตรงนี้ที่เราตีความเนี่ยค่ะอาจจะหมายถึงเรื่องแจ็คพอตต่างๆที่เราเจอเป็นหนี้เจ้าหนี้ตามนะคะแฟนทิ้งตกงานพวกนี้เราจะรู้สึกว่าโอ้เรามีกรรมนะคะถูกโกงพวกอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่าเนี่ยมันคือเรื่องของกรรมไม่รู้กรรมอันใดที่ทำมานะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าอ๋อถูกโกงก็เพราะว่าไม่ได้รอบคอบในธุรกิจดังนั้นกลับมาตรงนี้ก่อนว่าหลายๆคนที่เป็นมือใหม่ที่มาสวดเนี่ยก็จะรู้สึกว่าพอสวดจักรพรรดิแล้วอะแจ็คพอตผุดขึ้นยังกระดอกเห็ดนะคะแล้วจะสวดไปทำไมต่อให้ไม่สวดเดี๋ยวดอกเห็ดเหล่านั้นเนี่ยมันก็มาเอาอย่างนี้ก่อนเนาะการสวดจักรพรรดิมันเหมือนการใส่ปุ๋ยลงไปในผืนดินนะคะก็คือโรยพฤติเขาเรียกว่าโรยบุญลงไปคราวนี้มันก็อาจจะไปกระตุ้นให้สิ่งที่ไม่ดีเนาะพวกวัชพืชต่างๆเนี่ยมันโตขึ้นมาให้เราได้รีบกำจัดวัชพืชเหล่านั้นค่ะแต่สมมุติว่าแล้วถ้าถ้าสมมติไม่ได้ใส่ปุ๋ยอันนี้วัชพืชพวกนั้นก็รอโตอยู่ดีอะค่ะมันอาจจะโตตรงนู้นกระย้อมนึงตรงนี้กระแย้มนึงแต่เราก็ต้องมานั่งกำจัดวัชพืชเนี่ยค่ะไปเรื่อยๆมันก็จะมีสิ่งไม่ได้ดั่งใจเนี่ยเกิดขึ้นให้เราได้เผชิญแล้วก็แก้ไขก้าวข้ามผ่านไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันดังนั้นในสิ่งที่หลวงตาบอกนะคะว่า สวดแล้วมันก็เป็นการเร่งกรรมให้เหล่าวัชพืชมันขึ้นมากอเดียวจุกเดียวตรงเนี้ยแล้วเราก็เหนื่อยในการกำจัดวัชพืชตรงเนี้ยทีเดียวเพื่อนๆลองแอบลองแอบหลับตานึกภาพตามสิคะว่าชอบแบบไหนชอบให้มันแบบว่าวันนี้ถอนไปแล้วก็เดินไปอีกสามก้าวแล้วค่อยไปถอนอีกหนึ่งกอเดินไปอีกสิบก้าวแล้วก็มีกอใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ค่อยถอนเอาแบบไหนคะเอาที่แบบว่าเหมือนสวดจักรพรรดิแล้วมันอยู่ในถังเดียวอันเนี้ยค่ะจัดการในถังหนึ่งตรงเนี้ยกัดลิ้นกัดฟันนะคะสวดไปจัดการไปนะคะ กำจัดเรื่องของวัชพืชแล้วก็กำจัดกรรมตรงนี้ของเราไปแบบไหนดีกว่ากันเป็นพี่เกดพี่เกดเลือกแบบกระจุกเดียวตรงนี้ค่ะเพราะว่าหนึ่งมันเกิดขึ้นกับพี่เกดแล้วสองผ่านมาได้แล้วแล้วก็สวดไม่หยุดสวดไปเรื่อยๆชีวิตเปลี่ยนนะคะจริงๆถ้าตัวพี่เกดเนี่ยเป็นแม่หมอถ้ามาดูจากชาร์ตดวงดาวนะดาวเสาร์เข้ามาเป็นระลอกเลยค่ะบางทีก็อังคารบางทีก็มฤตยูนะคะมันมีดาวเนปจูนบ้างอะไรมันแปลแปลแปลง่ายๆคือเป็นดาวที่มันไม่น่ารักที่มันจะก่อให้เกิดปัญหากับชีวิตนะคะแต่พอพี่เกดสวดจักรพรรดิเรื่องพวกนั้นมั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 นล่าช้ามันไม่เกิดเพราะว่าไอ้โค้งดาวพวกนี้ถูกดึงดูดมาไว้อยู่ในถัง วัชพืชที่ให้เราจัดการตั้งแต่ครั้งแรกทีเดียวพอสวดปุ๊บมันเหมือนแบบรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเติมบุญเติมบุญลงไปเอางอกขึ้นมาเลยจ้าเดี๋ยวฉันจะจัดการทีเดียวในสไตล์นี้เลยค่ะช่วงพี่เกดสวดใหม่ๆนะโอ้โหเพื่อนน้อยลงนะคะลูกน้องที่เคยเป็นคนที่แบบพี่เกดไว้ใจมากๆโกงเงินก็คือได้รู้เช่นเห็นชาติคนที่ไม่เคยแบบว่าเหมือนหน้าอย่างหลังอย่างกับตัวเราเนี่ยหลุดออกไปจากชีวิตคือตอนนั้นก็ตกใจว่าโอ้โหทำไมโปรโมชั่น combo set จังเลยแต่ ก็เชื่อมั่นในหลวงตามานะคะท่านบอกว่าสวดไปเถอะให้มันรู้กันไปว่ากรรมใหม่กับกรรมเก่าอันไหนจะดีกว่ากันอย่าลืมว่าไอ้ต่างๆวัชพืชต่างๆนะคะสิ่งรกใจต่างๆโปรโมชั่นกรรมเก่าต่างๆที่มันผุดขึ้นมาเกิดจากสิ่งที่เราเคยทำไว้การสวดจักรพรรดิอาจจะเป็นการแบบเหมือนไปกระตุ้นใส่เซรั่มให้มันผุดขึ้นมาให้เราเห็นและจัดการให้เบ็ดเสร็จสักทีเดียวเพราะตัวพี่เกดเนี่ยจัดการมาตั้งแต่แบบแปดปีก่อน เจ็ดแปด ปีก่อนนะคะคือจริงๆเอาแค่สองปีแรกอะค่ะที่พี่เกดสวดนะคะมันก็เจอแต่ว่าไม่หยุดสวดแล้วก็ใช้เทคนิคในเรื่องของการบันทึกบุญเบนกระแสใจแบบเนี้ยอยู่ตลอด มันก็ทำให้บุญใหม่เนี่ยที่เราเติมเข้าไปเติมเข้าไปอะค่ะส่งผลให้กรรมในอนาคตของตัวเราอะมันไม่มีอะไรเลยเพราะว่ากรรมกรรมเก่าๆที่มันผุดขึ้นมาเราก็แก้ภายในสองปีนั้นปีสองปีนั้นระยะเวลาในการเร่งกรรมและกรรมจะผุดมาเนี่ยกำหนดได้ไม่ตายตัวนะคะต้องขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเนี่ยเคยทำอะไรมาบ้างอ่ะแล้วถ้ามันไม่รู้ล่ะว่าเราเคยทำอะไรมาแค่ไหนแล้วจะยังไงคะดังนั้นบทสวดจักรจักรพรรดินะคะมีหน้าที่เนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวของใจทุกข์ก็สวดเศร้าก็สวดแจ็คพอตก็สวดไล่เรื่องดีก็สวดนะคะ ปกติแล้วอะเวลาเรารู้สึกว่ากรรมเข้าแล้วเราแบบไม่ happy เพราะว่าใจมันไปเกาะอยู่กับเรื่องราวแย่ๆให้ใจมันบ๊วยถ่วยแต่ทุกครั้งที่เราสวดจักรพรรดิอย่างน้อยอะมันก็บ๊วยถ่วยไปด้วยสวดไปด้วยพระพระบวยบวยพระพระบวยบวยอย่างเงี้ยนะคะใจมันยับยับย้อยย้อยไปคู่กับการที่แบบวิ่งเข้าหาคลื่นพระมันก็ยังดีกว่าก่อคำทำเข็นให้กับหัวใจดวงน้อยๆเพียงอย่างเดียวถามสั้นๆแต่อยากให้เห็นภาพนะคะว่าพี่เกดเห็นด้วยไหมกับคำพูดนี้พี่เกดเห็นด้วยค่ะเพราะว่าผ่านมันมาแล้วและการันตีเลยว่าชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนแถมนะคะในช่วงท้ายก็คือขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนบางคนเนี่ยเข้ามาสวดก็บอกว่าป่วยบ้างญาติป่วยบ้างนะคะจริงๆเรื่องแย่ๆที่มันเกิดมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะบทสวดมันเกิดขึ้นเพราะกรรมเก่าอ่ะแล้วบทสวดไปกระตุ้นไหมมีส่วนไปกระตุ้นให้เราได้จัดการอย่าลืมว่า ถ้าเรายังสวดแบบไม่มีกำลังเราก็จะสวดไปด้วยจัดการไปด้วยใจห่อเหี่ยวไปด้วยแต่ถ้าสวดมนต์มาถูกทางมันจะวางใจได้ถูกที่นะคะ ดังนั้นแล้วไม่สำคัญเลยว่าเราจะสวดมาสามวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีห้าปีสิบปีหรือแบบแบบพี่เกดอย่างเงี้ยนะคะสวดมานานเท่าไหร่ไม่สำคัญแต่สวดทุกครั้งเนี่ยเราต้องหาที่ยึดกับให้กับใจให้เก่งขึ้นนะคะคือยึดอยู่ในวนเวียนอยู่ในบทสวดนึกถึงหลวงปู่ดูขอบารมีหลวงปู่ดูหลวงตามาช่วยจัดการแก้ไขและเป็นที่ยึดเหนี่ยวอย่าให้ความเศร้ามันกัดกินใจหนูเยอะนะคะหนูจะสวดมนต์ถวายหลวงปู่หลวงปู่ส่งกำลังใจที่ดีทำให้จิตหนูมีกำลังออกห่างคลื่นแย่ได้แล้วบันทึกบุญใหม่ของหนูลงไปเยอะๆอนาคตของหนูจะได้ happy ปีฮีฮอสตังล้นบัญชีความ happy ล้นใจนะคะหลวงปู่นะคะท่านนึกภาพตามเนี่ยคือแทนที่พี่เกดจะนั่งจมจ่อมนะคะเศร้าแล้วก็รู้สึกแย่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชะตาชีวิตของตัวเองพี่เกดกลับเชื่อมั่นแปรเปลี่ยนเป็นพลังฮึดกัดลิ้นตัวเองเชื่อมั่นยึดมั่นว่าหลวงปู่หลวงตาไม่สอนให้เราไป ชีวิตขับถุยอย่างแน่นอนท่านจะเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจในส่วนเรื่องราวทางโลกหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเราก็ต้องแก้กันไปเพราะเราไม่รู้ว่าเราเคยทำอะไรมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอมันไม่มีเรื่องบังเอิญดังนั้นจงเผชิญกับมันด้วยรอยยิ้มยิ้มไม่ได้ก็มีรอยน้ำตาที่อยู่ติดคลื่นบุญนะคะติดการสวดติดกับหลวงปู่วันหนึ่งอะค่ะบารมีของท่านจะเจาะเข้ามาที่ใจแล้วสร้างเกราะป้องกันแล้วก็ปรับคลื่นนะคะกระแสกรรมให้กับตัวเราจากหนักก็จะเป็นเบาจากเบามันก็จะหายเจอมาแล้วนะคะส่งกำลังใจให้และหวังว่าจะได้ไอเดียในการจัดการกรรมและบันทึกบุญของเราให้เก่งยิ่งขึ้นนะคะสาธุค่ะ